อ้าวก็สำหรับมื้อนี้ก็มาตลาดนัดครับตลาดนัดบ้านห้วยหมาก ตลาดนัดบ้านห้วยหมาก ฝนตก ฝนตกลิ้นครับฝนตกลิ้น แม่ค้าแม่ขาย ก็เมื่อเบิดแล้ว <laughs> ฝนตกลิ้นมาลอกปอกแป๊ก อ่า แม่ค้าแม่ขายก็อยู่บ่ได้คือกันครับ เอาผ้ายางเบิ่งเล็กๆจักหน่อยมันได้มาแล้ว เขียด เขียด เงี้ยละนี่กุ้งบ่ กุ้งกับปลาซิว โอ้ย หมักสมหม้อ ปลาลงลีบ่ปลาลงลีบ่ ปลาลงลี อืมปลาลงลีเป็นปลาซิว ปลาซิวก็กุ้งเนาะ อืมกับเขียดหมูเขียดหมูก็มีอยู่เด้อครับ เอา พาเบิ่งหมวกมาเบิ่งทางนี้จักข้าว ของอยู่ของกิน กล้วย มันเจียว บักพริก อืมพริกแห้งมันเจียวถุงละเศร้าแล้ววะ เอาฝนตก ฝนตกลิ้นมาลอกบอกแป๊กฝนตกลิ้นห้ำเขาดอครับ เอาผ้ายางเบิง ตลาดนัด บ้านห้วยหมากอำเภอศรีเมืองใหม่ เออนั่นเราขาย ไข่ แบบหลาย เอา เบิ่งหมดคูทาง ปลาแดกกล้วยบักฮุงบักนาว ผักบุ้ง อืมบักนาวถุงละสิบแล้วว่าโอ้ย ได้บักหลาย ได้บักหลายเนาะ โอ้ยเอาเมื่อบ่ได้ดอก เอาผ้ายางเบิ่งจักข้าวครับ ตลาดอยู่ในวัดเด้อครับตลาดอยู่ในวัดกะ ผมบ่ได้มาหลายเดือนครับบ่ได้มาหลายเดือน มาเทื่อนี้ก็ฝนตกห้ำซ้ำครับนี่ พ่อค้า แม่ค้าพ่อขาย ครับคุ้ม ผ้ายาง กันฝน ใครแน่ได้ผู้มีหลังคา ผมมีหลังคามีจ่องมีลม ก็พอกันฝนได้จักเล็กจักน้อยครับ ช่วงนี้ก็ ถึงหนาวด้วยครับถึงอากาศหนาว ปลายฝนต้นหนาวครับช่วงนี้ก็ ฝนตกแน่ ลมหนาวแน่ พัดกันไปพัดกันมา อยู่กันไปอยู่กันมา เอา พาย่างเบิ่งแบบยาวๆโลด แบบบ่ต้องตัดต้องต่อ อืม อืม มามา ฝนตกห้ำซ้ำ
ผักกระแยง
ผักกะแยง
เออคู่
โอ้ย
เก้าบาท
กล้วยเศร้าบาทแล้ววะ
ไม่ชมสาม
มักท่าน
ขวดเศร้า
อืมสามขวดเศร้า
ผักกระแยงห้าบาท
โอ้ยนมไม่สม
สมประจอม
สมประจอม โอ้ยมึงเกินมาบ่กินสมประจอมก็ได้เออ มักท่าน
ท่านสามรส
มักท่านสามรสแล้ววะ อืม สามรส เอาผ้ายางเบิ่งไปซะก่อนปลาทู สโลแกนไผบัวปลาซาปลาหน้าก็มาหาปลาทูเพิ่นว่าเอ้ยตัวใหญ่ๆ
อันนี้มาขายหอยเดือก็มี
อืมหอยเดือก็มีแล้ววะ เป็นหอยเดือ เอียน หัวหอยบักแตงบักทั่ว เออ
กล้วยได้มือนางยากก็มี
เอ้ย
เคยเห็น
บักขวดเศร้าบาทแล้ววะ
ที่มือนางใหญ่
เล็บมือนางใหญ่ติ
เออเล็บมือนางนั่นน่ะของท่านโบราณ
เล็บมือนาง
มันเป็นกล้วยหอมค่ะเล็บมือนาง
อืมเคยปลูกอยู่ได้แต่ว่าเอามาแต่ภาคใต้ แม่นแต่ว่ามันคือบ่เป็นแนวนี้ จักบาทละนี่
ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาทแล้วว่าเล็บมือนาง เออแต่ว่าสวยคืออยู่ได้
นี่นี่ง่ายนี่เล็บมือนาง พอกินเบิ่งก็แม่นแต่ว่าแต่ว่า มันเป็นพันธุ์โบราณ
เป็นพันธุ์โบราณ
แม่น
ปลูก ปลูกเองบ่หรือเอา
ต้นนี้รับน้ำเขาเจ้าเบื่อแล้วมาอยู่แต่ว่าข่อยสิหาพันธุ์มาปลูกเอง
โอ้
เพราะว่าข่อยมักของแปลก
เป็นหยังจังว่าถามมาปลูกเองเทื่ออยากได้นอมันนะ
ข่อยสร้างเขาเจ้าอยู่นอมันเขาจะว่าหามาให้ได้อยู่
บ่
เขาข่อยก็สร้างเขาซื้อเขาเจ้าเขาจะนอมันนี่
ห้าสิบปีเอาบ่ก่อนนะ
จ้ะ
มันขนาดของแท้มันหอมหวานแท้เด้
อัน อันนี้หอมหอมอยู่ค่ะแต่ว่าความหวานน่ะบ่ปานไหนเพราะว่ามันเป็นมันเป็นพวกเบาหวานกินได้
อืมเอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
มันจะบ่หวานแห้งนะคะ แต่ว่ามันแซ่บอยู่
เอาวางซะก่อนวางซะก่อน วางซะก่อน
ผมเคยเห็นนะนะปกติเขาได้ขอซื้อพันธุ์เพิ่นอยู่ เขาปลูก
แม่นอยู่
เอาจักหน่อยนึง
โอ้ยผมเอามาแต่ภาคใต้ผมเอาลงไปแต่ข้าวแต่ก่อนเอามาปลูกมันของผมแต่ว่าเบิ่งลักษณะมันคืออยู่เด้
เออคืออยู่สวนข่อยมันมีหลายพันธุ์พวก กำลังสะสมขวดอยู่
คืออยู่คืออยู่
หลายสายพันธุ์
ครับ เดี๋ยวพอกันเดินหน้าสิถามหาอีกทีหรอก สวยเล็บมือนางแล้ว อ้าวปิ้งไก่ อ้าว หน่อไม้ก็ยังมีอยู่ด้วยครับเป็นหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้สดๆไผ่มักหน่อไม้สดหน่อไม้บ่สด โอ้ ซุ่มเราปอกแล้ว โอ้ย ได้เล็บมือนางเพิ่นว่าเล็บมือนางจังแม่นบ่แม่นแต่ว่าเบิ่งคือคืออยู่ เล็บมือนาง ไอ้ กบบาท กบธรรมศาสตร์บ่ กบธรรมศาสตร์แม่น กบธรรมศาสตร์เด้อครับ กบหน้ากบหน้า กบหน้าบ่แม่นกบเลี้ยง กบหน้ากบไห้ กบหัวกบสวนก็ว่าไป
บ่ บ่กินเบิดดอก
นี่พาเบิ่งทางนี้ไว้มาทางนี้จักหน่อยหนึ่ง ทางนี้เป็นปลาเนี่ยปลาเข็งเนาะ ปลาเข็ง ปลาเข็งอาหารสำเร็จเรามันอีหยังล่ะอยู่ในถุง
ลาบปลากับแกงขี้เหล็กค่ะ
ลาบปลากับแกงขี้เหล็กแล้วว่าอืม
ปลาตองค่ะ
ลาบปลากับแกงขี้เหล็ก เนาะ ย่างมาเบิ่งทางพี่ เป็นพวกผักย่างอังหยา กระเทียม อุ้ย มีหดปลามีหดนก เครื่องไม้เครื่องมือ นี่ผู้ที่ มักหาอยู่หากิน เป็นของ นี่เราปกไว้อย่างดีฝนตกห่ำฝนตกห่ำมันสิขึ้นเฮ็ดเนาะมันสีดำฝนตกห่ำมันสีดำเราปกไว้
ฝนกับอันนี้พวกน้ำกับอันนี้พวกเขา
บ่ถือกัน บ่ถือกันหรือมันถือกันโพด <laughs> ถือกันแล้วเป็นเรื่องโลด
คือเป็นเป็นเรื่องใหญ่
ถือถือเรื่องเป็นเรื่องโอ้นี่ไม้กวาดเรามีแบบ
แบบดีเลย
แบบดี เราสานให้อย่างดี อุ้ย แนวนี้ยังบ่ค่อยหลุด อู้เราทักอย่างดีเด้ เนาะทางนี้ของอยู่ของกิน คือเก่าคนละ พวกผักย่างอังหยา เต็มอาญะ เดี๋ยวครับ กะ จะมีสำเร็จครับเพราะเป็นตลาดนัด ชาวบ้านเพิ่นปกติผมเคยมาคนกันหลายอยู่ได้ครับ คนกันหลายแม่ค้ากันหลายแต่ว่าช่วงนี้ ฝนตกครับ ฝนตก ฝนตกลิ้นกะแม่ค้าพ่อขายเพิ่นก็กลับเมื่อเร็วแหน่จักหน่อยหนึง นะครับก็ขอเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับกะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ช่วงนี้ฝนตกฝนลมลงลงเม็ดมาลอกปอกแป๊กครับ เอา